สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับหมอรวยนะครับ ในการสรุปหวยงวดวันที่ 16 กันยายน 2568 นะครับ ก็มีหลายท่านหลายอาจารย์นะครับ ที่เข้าแล้วก็มีหลายท่านหลายอาจารย์เนาะที่ให้เข้าลาวออกไทยนะครับ ก็มาติดตามกันนะครับ ว่ามีอาจารย์ท่านใดแน่นะครับ ที่ให้ทั้งช่องเฮาเข้าเนาะนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมหมอรวยเนาะ เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ มาให้กำลังใจนะครับ และให้กำลังใจทุกอาจารย์ที่เพิ่นให้แนวทางเฮานะครับ แนวทางดีมากนะครับ จนมื้อสุดท้ายนะครับ ที่ติดตามมาตลอด เอาลองไปติดตามครับว่าวันนี้มีอาจารย์ท่านใดแน่นะครับ ที่ให้เฮาเข้านะครับ ก็ก่อนอื่นก่อนใดก็สิมีน้าน้อยนะครับ น้าน้อยหรือแม่บุญเฮานี่ล่ะ ที่ฝันว่าสามีมาบอกเลขนะครับ มาบอก 946 นะครับ เลขออก 46 นะครับ สำหรับแม่บุญนะครับเนาะ แม่บุญเนี่ยเพิ่นฝันสามีที่ตายไปแล้วมาบอกเลขนะครับ 946 นะครับ เต็มๆ เลยพี่น้องเอ้ยนะครับ แม่นอีหลีนะครับ แม่บุญเนี่ยเป็นยายหมอรวยเนาะนะครับ เป็นยายนะครับ โตแม่บุญเนี่ยเป็นภรรยาของน้องแม่ของหมอรวยเนาะนะครับ เพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นที่เท่าใดเท่าใดเนาะ วันนี้ฝันว่าสามีที่ตายไปแล้วมาบอกนะครับ 46 เต็มๆ นะครับ สำหรับแม่บุญเด้อนะครับ เดี๋ยวตามมาอีกนะครับ สำหรับแม่บุญนะครับ เพิ่นอยู่ห่างกับหมอรวยอยู่ประมาณ 100 กว่าโลนะครับ ก็สิบ่ค่อยได้ไปตามเนาะนะครับ เรื่องยากอยู่ ลูกชายเพิ่นไปก็เลยได้ที่นะครับ ขอให้นะครับ เอาเบิ่งแม่ไพมื้อสุดท้ายมื้อเลขหวยออกนะครับ บางคนก็สิบ่ตามหมอรวยมื้อหวยออกเนาะนะครับ ก็สิว่าใกล้มื้อใกล้เว็นแล้วก็ฟ้าวซื้อนะครับ แม่ไพนี่เพิ่นมักแม่นมื้อสุดท้ายนะครับ บ่อยากให้พี่น้องพลาดนะครับ ก็ลองตามกันนะครับ จนฮอดมื้อสุดท้ายเด้อนะครับ เพื่อบ่พลาดโอกาสดีๆ สำหรับหวยรัฐบาลไทยเนาะนะครับ ก็สิมี 644 นะครับ 18 นะครับ 50 เนาะ เลขออก 4664 นะครับ ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะสำหรับแม่ไพเนาะ ฝันว่าเขาถือกระดาษสีแดง เป็นตัวเลข 644 มาให้นะครับ ออกอีหลีนะครับสำหรับแม่ไพเนาะนะครับ ผู้ใดโชคหมานอยากสนับสนุนแม่ไพก็ติดต่อหมอรวยมาเด้อนะครับ ให้กำลังใจแม่ไพนะ เพิ่นก็สามีป่วยนะครับ ดูแลสามีที่ป่วยนะครับ ก็ถือว่าลาวก็ให้แม่นอีหลีนะ เอาละก็มีโค้งสุดท้ายอีหลีนะครับ เป็นไลฟ์สดของหมอรวยนะ ที่ถ่ายแม่ปันให้นะครับ แม่ปันลาวก็ฝันนะครับ ฝันเกี่ยวกับบ้านลาวนะครับ แล้วมีรถหกล้อมาจอดที่บ้านนะครับ ทะเบียนรถตัวเดียวเลย 58 เพิ่นบอกว่าเลขล่าง 58 ว่าซั่นนะครับ ยายบอกแม่นความแม่ปันอีหลีเนาะ สุดยอดสำหรับแม่ปันนะครับ เพิ่นอยากให้กำลังใจแม่ปันนะครับ ซื้อชากาแฟ ซื้อแนวบำรุงนะครับ ติดต่อหมอรวยมาได้เด้อนะครับ เลขตัวเดียวหางเดียวพี่น้องนะครับ มื้อสุดท้ายแม่นอีหลีสำหรับแม่ปันนะ นะครับ เอา ผู้ต่อไปกับเป็นพี่นัทนะครับพี่นัทเนี่ย เป็น FC ทั้งช่องเฮานะครับเพิ่นมักจับเลขแม่เขียวน้อย มักจับเลขแม่เก๋นะครับเพิ่นก็แม่นเติบเนาะ ล่าสุดนี่เพิ่น มักเลขปู่บอกนะครับ8644นะครับ เลขก็มาออก64นะครับเนาะ สำหรับพี่นัทแม่นอีหลีความเพิ่นเนาะนะครับ เพิ่นก็เรียกโตที่ถูกอีหลีเนาะ ล่าสุดเนี่ยก็ไปจับแม่เก๋ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ วันนี้เพิ่นก็ยังจับถืออยู่จับ64 46คือเก่าเนาะ สำหรับพี่นัทนะครับอ่ะนะครับ อันนี้พี่นัทเด้อนะครับสุดยอดคือเก่านะครับสำหรับพี่นัท เดี๋ยวตามให้ครับก็ฟันไม่เขียนหน่อยไม่เกะ ว่าพี่นัทจะซื้อตัวใดก็เดี๋ยวตามพี่นัทนะครับเพื่อได้ซอยกันเฮ็ดบุญเนาะนะครับ ส่วนแม่ไพ่นะครับ แม่ไพ่คลิปก้อนหน้านั้นก็195พี่น้องเอ้ยนะครับ ลงเตรียม194นะครับเสียดายเนาะบอก96เนาะ บอก46นะครับ แม่ไพ่ไก่เคียงเนาะมีแม่กองสีนะครับแม่กองสีนี่ฝันดีงวดก้อนเฉียดรางวัลที่1แต้มเดียวเนาะเพิ่นว่านะครับ งวดนี้เพิ่นก็ฝันในแง่ไข่มดแดงเลยไข่มดแดงหลายหลายนะครับก็เลยถามอายุเพิ่นอายุเพิ่น85นะครับเลือกออก58เนาะนะครับ ออกอีหลีนะครับสำหรับ แม่กองสีเนาะออกอายุเพิ่นนะครับ นะครับแม่กองสี ก็มีโค้งสุดท้ายอีกแล้วครับสำหรับแม่บัวเนาะ แม่บัวฝันแม่นนะครับเอาเลขมาแม่น เลข3ตัวบ่เข้าตรงน้องมันนี่แต่ว่าเข้า2ตัวแล้วก็2ตัวท้ายนะครับสำหรับแม่บัว846นะครับ864นะครับจับคู่มา46 64นะครับ ก็ถือว่า เลข แม่บัวนะครับ งวดนี้ว่าเข้า3เข้า2นะครับงวดนี้สำหรับแม่บัวเด้อนะครับ แม่ลุยพี่น้องเอ้ยแม่ลุยมือสุดท้ายแม่นอีหลีนะ หมอรวยก็ว่าแม่ลุยนี่ให้ตามมือสุดท้ายมักจะแม่นนะครับวันนี้ก็ฝันแต่ปลาเคิงโตนะครับ ปลาเคิงโต85เลขอันนี้ดีพี่น้องเนาะ หมอรวยก็ถึงน้ำเพิ่นอยู่เนาะ85ถือเลขอัน ได้ครึ่งขากันนะครับ ปลาเคิงโตหมอรวยก็ตีปลา8เนาะครึ่งคือ5นะครับตี85 58เนาะ ก็สุดยอดเลยสำหรับ แม่ลุยนะครับผู้ใดอยากให้กำลังใจแม่ลุยเด้อนะครับคนฟันแม่นนะครับเพิ่น ให้เฮามาสิตลอดอยู่เนาะนะครับ มักโค้งสุดท้ายนะมักจะแม่นเนาะนะครับ สำหรับแม่บุญนะครับ แม่นแม็กลุย <laughs> นะครับเพื่ออยากสนับสนุนแม่ลุยสนับสนุนแม่ลุยก็ติดต่อมาลุยมาเด้อนะครับ นางคำผ้ากับแม่นจะนายครับนางคำผ้าฝันว่าเขาตะปูซับหัวเนาะนะครับ ตะปูซับหัวนะครับมาเลยก็ ลงอายุแล้วให้4950เนาะเสียดายว่าได้ กลับหัวเก่าเป็น6ให้น้ำนะครับ ว่าสังเกตสีคง จะเข่าเต็มๆสำหรับนางคำผ้านะครับ โคตรเอาตะปูซับหัวเล่านะครับ ออกอายุเนาะแต่ว่ามันเป็นตัวกลับนะครับบ่ได้กลับให้ ถือว่านางคำผ้าคนฝันแม่นดีๆนะครับ แล้วก็มีฝันเกี่ยวแม่ทัพภาคอีกเนาะ หรือจังใดนี่แหละนะครับมาเลยก็ลงอายุนางคำผ้าคือกันนะครับ49นะครับ46นะครับ พอลี่นะครับพอลี่กับฝันแม่นฝันแรกพี่น้องนะครับเนาะ ฝันแรกเพิ่นนะครับฝันแรกออกเล่าพี่น้องนะครับ70นะครับ บัตรต่อมามาออกงวดสิออก70นี่มาแม่นพี่น้องไปออกเลขบ้านพอลี่นะครับ194ออก64นะครับ ฝันแรกพอลี่ฝันแม่นนะครับแล้วก็เขาเล่าพร้อม พี่น้องก็ระวังดีๆเด้อนะครับ พอลี่คนฝันแม่นเด้อนะครับ เพิ่นว่าดีแต่เลขคำนวณนะครับเลขฝันเพิ่นก็แม่นเหมือนกันครับ ลุงจานนะครับ ลุงจาน ให้943ออก46ไปตัดให้นะครับเลข3ตัวแล้ว9493มาซั่นนะครับ เรียกออก646เนาะ บ่ได้กลับหัวเก่าให้นะครับบ่ได้ตัดให้เนาะ ลาวพอลี่นะครับ ลาวพอลี่จะออกไทยเนาะก็สิมีคือกัน ลาวออกไทยขึ้น195บางที่เพิ่นก็ฝันไทยแหละพี่น้องนะครับเฮาก็ว่าไกลหยังเฮาก็ซื้อหันซื้อเนาะ ฝันเกี่ยวกับรถเจรถแดดเพิ่นนะครับเพิ่นขี่คว่ำรถเลยนะครับนี่หมอเลยบอกว่าไทยลาวเนาะไทยลาวเด้อนะครับ195นะครับรถแต้มหนึ่งเป็น58โอ้เสียดายนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นฝันไทยนะครับเพราะว่าหมอรวยลงให้เป็น16นะครับสังเกตนะครับเป็นวันที่16เด้อนะครับ159นะครับฝันว่าขี่รถ แดดเบิดขึ้นว่าซั่นนะครับ ในฝันแม่ตุ้ยผู้ขี่นะพอลี่นะครับ พอลี่ผู้ฝันนะครับ เสียดายบ่ได้ลดแต้มให้เนาะให้ลดแต้มให้เนี่ยจังๆเลยพี่น้องเอ้ยนะ คือว่าล่ะครับบางที่เพิ่นก็ฝัน หลายฝันแต่ว่า เฮาก็ตีเป็นลาวซื่อที่จริง มันเป็นก็เป็นไทยแหละเนาะนะครับแต่ว่าก็มันก็ถือลาวคือกันเนาะเก่านะครับ แต่ก็ถือว่าฝันแม่นดีพอลี่นะครับ แล้วมีฝันหนึ่งจำได้ว่าพี่น้องที่พอลี่ฝันว่าได้เฮ็ดเด็กสาวซ้ำน้อยเนาะมาเลยก็ตีให้กันแต่ว่าเป็นลาวเด้ ฝันลามกนะครับบอกไทยดี46เนาะครับพอลี่ฝันแม่นนะครับ บางที่เฮาว่าลาวลาวนะเฮาอย่าคือแต่ว่าลาวอย่างเดียวนะครับ มันออกลาวก็ออกไทยคือเก่าเนาะเพราะว่า หลักๆมันก็ฝันไทยแหละแต่ว่าเฮาว่าใกล้ ใกล้ ลาวเฮาซื้อลาวซื้อเนาะนะครับ เอามีคนในเซียนนะครับให้ไว้ก็โดนแล้วเนาะ เพิ่นให้รัฐบาลไทยนะครับให้บนให้ล่างออกบนนะครับเนาะ6446นะครับ คนนี้เซียนเพิ่นนะครับ แล้วก็มีพอลี่ฝันแรกนะครับ พอลี่ฝันแรก ก็เสียดายอยู่ ถือกรงมานะครับ กรงสี่เหลี่ยม หมอรวยก็ตีน้องแอน 16 กับ 74 เนาะนะครับ 16 กับ 74 นะครับ ออก 6 ออก 46 เนาะนะครับ นกนางแอ่น นกนางแอ่นอยู่ในกรงเนาะ ก็บ่ได้คิดว่าจั่งซั้น คิดอ่านแต่รถหมอรวยที่ถอยหลังไปชนเฮือนเพิ่น ก็ไปออกเลขบ้านเพิ่นแล้วเนาะ พี่น้องครับ ก็บอกว่าพอลี่อยู่ มันแม่นเลขบ้านเด้อ พอลี่บ่มัก มันออกดูแล้วนะครับ <laughs> ก็เลยบ่เข้าเนาะ เอามาเบิ่งเลขลาวเข้าไทยนะครับ มีไผแน่นะครับ เลขลาวเข้าไทยก็สิมีแม่เขียวน้อยนะครับ ให้มา 582 นะครับ เลขออก 58 ไทยนะครับ แม่เขียวน้อยนะครับ ก็ยัง 85 คือเก่านะครับ ให้ลาวนะครับ ออกไทยนะครับ บางทีก็สิว่าเพิ่นให้แต่ลาว แต่ลาว มันบอกไทยบ่แม่นเด้อนะครับ มันไกลอิหยังเขาก็เชื่อนั่นเนาะนะครับ บางทีเพิ่นให้ไทยล่ะ แต่ว่าเฮาเป็นหมังใส่แต่ลาวโพด <laughs> นะครับ แม่เขียวน้อยคือกันครับ ปู่มาบอก ปู่บอกใหญ่เด้อลูก ใหญ่ๆ นะครับ ปู่บอกว่าใหญ่ๆ เนี่ยนะครับ ใหญ่ๆ นะครับ 8644 มื้อเลขก้อนเลขไทยก็ออก 86 เนาะ มื้อไทยก็มาออก 6446 นะครับ ก็ถือสุดยอดเลยสำหรับแม่เขียวน้อยเนาะ บางคนก็หลายคนก็ลืมฝันนี่ไปแล้วเนาะ ของแม่เขียวน้อยนะครับ เนี่ย ตัวนี้ลืมเอาใส่น้ำหมูหั่นเนาะนะครับ นี่นะครับ แม่เขียวน้อย 8644 นะครับ บอกว่ารัฐบาลไทยเด้อนะครับเนี่ย พี่น้องสิว่าหมอรวยเว้าเองเออเองเด้อนะครับเนี่ย เขียน 16 อยู่เด้อนะครับ คือรัฐบาลไทยเนาะนะครับ กับเขาของแม่เขียวน้อยอีหลีนะครับเนาะ สำหรับรัฐบาลไทย ปู่มาบอก อยากให้สร้างกฐินซอยกันเนาะ เสียดายนะครับ พี่น้องไปตามเลขวัด ตามเลขโรงพยาบาลเนาะ หมอรวยมันก็คักแล้วเด้อนะครับ เลขโรงพยาบาลเนี่ย ยอดสุทธิมันน่ะ 507 นะครับ 507 บาท แต่ว่ายอดซื้ออีหลีน่ะ 546 บาท ก็ออกอีหลีของเพิ่นอยู่นะครับ ก็ไปโทษผีเพิ่นบ่ได้ <laughs> เฮาอาจจะไปเรียกผีโตนะครับเนาะ ก็ถือว่าเพิ่นให้แม่นอยู่นะครับ สำหรับที่ผีโรงพยาบาลนะครับ เอานะครับ มาเฮาก็พลาดเอง เอามาเบิ่งแม่เขียวน้อยนะครับ คือกันอีกนะครับ ให้ลาวออกไทยเนาะนะครับ ก็คือ 46 นะครับเนาะ ให้ลาวออกไทยนะครับ ให้ผู้ใดจดได้จดไว้เลยนะครับ สำหรับฝันลาวแม่เขียวน้อย ฝันลาวแม่เก๋เนาะ มักจะออกไทยคือกันนะครับ บางคนก็ว่าฝันแต่ไทยนี่ อันนี้เพิ่นไปไหว้ศาลนะครับ เลขลอยมาสี่โตนะครับ สำหรับแม่เก๋ก็เลขไทยออกวางบ่เกินมื้อสองมื้อดอกนะครับ ก็มาอีหลีนะครับ นี่มา 4630 บอก 46 นะครับ ออกรัฐบาลไทยสำหรับแม่เก๋เนาะ ให้ลาวออกไทยนะครับ แล้วก็มีแม่เก๋นะครับ ฝันเกี่ยวกับพระพี่นางเนาะ 466 โอ้ย ออกไทยสามตัวพี่น้องนะครับ เสียดายเฮาก็บ่ได้ไปเล็งใส่ตัวนั้นเนาะ เล็งใส่ตะลาวนะครับ พ.ศ. นะครับ พ.ศ. เกิดเพิ่น 2466 พี่น้องเอ้ยนะครับ ออกสามตัวแตกเนาะ เขาพากันมังใส่ตะลาวเนาะนะครับ บางทีฝันลาวมันก็ออกไทยนะครับ <laughs> ที่จริงมันก็อาจจะฝันไทยก็ได้นะครับ เพราะมันตีเป็นลาวเนาะ หมอรวยก็ฝันคือกันนะครับ ฝันแต่ต่องวดนะครับ อันนี้ก็ตีว่าเป็นไทย ที่จริงแล้วมันเป็นลาว ที่จริงคิดว่าเป็นลาวนะครับ เป็นไทยเด้อนะครับ หมอรวยฝันเองนะ แต่ต่องวดพุ้นละ จนจำบ่ได้แล้วพี่น้องว่าฝันใดฝันนี่นะครับ จำว่าของได้เลขสี่ตัวมา 6846 เนาะ ออกอีหลีพี่น้อง 6446 วงให้พร้อม สองคู่นะครับ แม่นอีหลีนะครับ อันนี้ฝันแรกหมอรวยเนาะ แต่ว่าจำบ่ได้แล้วนะครับ ว่าฝันแบบใดนะครับ ก็ถือว่าให้ลาวเข้าไทยเนาะนะครับ แล้วก็มีพอลลี่นะครับ นี่พอลลี่ฝันลามกจำได้ว่าพี่น้องเนี่ย ตีเป็นลาวนะครับ ตีเป็นลาวมันออกไทย โอ้ย อันนี้ฝันคักฝันแน่ ฝันเห็นผู้สาวจนแล้วเนาะเพิ่นว่านะครับ เพราะว่าฝันลามก 46 แม่นอีหลีนะครับ สำหรับพอลลี่เนาะ แล้วก็มีแม่เก๋นะครับ แม่เก๋น้องปอน วงผ้านะครับ อายุ 46 47 นะครับ ให้ลาวออกไทยนะครับ จดไว้นะครับพี่น้อง หมอรวยแนะนำว่า ให้เฮามีแนวจดหรือแคปเจาะหน้าจอไว้ได้ก็แคปหน้าจอระหว่างแม่เขียวน้อยกับแม่เก๋ไว้ตลอดนะครับ เลขเพิ่นเบิ่งดีๆแล้วมักเข้าให้ลาวแต่มักออกไทยคือกันนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เฮาคนไทยเนาะ ก็สิแม่นเล่นเลขไทยล่ะ แต่ว่าช่วงนี้ หลายท่านหลายคนนี่มันใกล้หยังเฮาก็เอาไปซื้อหั้นก่อนนะครับ ก็เลยเอาไปซื้อพื้นบ้าน ก็เลยตีเป็นพื้นบ้านไปเบิดนะ ที่จริงแล้วเลขให้เฮาตีเป็นไทยมันก็เข้าหลายคักอยู่นะครับ ก็อยากพี่น้องลองพิจารณาเบิ่งเด้อนะครับ ลองจดไว้ เก็บไว้ แคปหน้าจอไว้นะครับ เอาไปซื้อรัฐบาลไทยได้คือกันนะครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อนะครับที่ติดตามรับชมหมอรวยนะครับ จนจบคลิปเนาะครับ อยากสนับสนุนอาจารย์ท่านใด ให้กำลังใจอาจารย์ท่านใดนะครับ ติดต่อหมอรวยมาได้เด้อนะครับ ขอให้โชคให้หมานสุขสุขคนสำหรับงวดต่อไป อ้าว สวัสดีครับ